เรียนโลจิสติกส์จบไปทำงานอะไรได้บ้าง วันนี้เรามี 7 อาชีพมาแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าจบไปจะทำงานในสายอาชีพไหน 1. พาณิชย์นาวี พาณิชย์นาวี คือพนักงานเดินเรือสินค้าที่บริษัทหรือผู้เช่าเรือจ้างพวกเขาให้ขับเคลื่อนและนำเรือสินค้าจากเมืองท่าหนึ่งไปยัง 2. บริษัทที่เกี่ยวกับคลังสินค้า อย่างเช่น ตรวจเช็คคลังสินค้า จัดระเบียบในคลังสินค้า เบิกจ่ายสินค้า จัดสายรถขนส่ง 3. ธุรกิจส่วนตัว ทำธุรกิจส่วนตัว เช่น นำเข้าและส่งออกสินค้า ผู้ให้บริการทางด้านโลจิสติกส์ ตัวแทนขนส่งทางบก ทางทะเล หรือทางอากาศ รับจัดการขนส่งระหว่างประเทศ ปรึกษาธุรกิจให้แก่บริษัทเอกชนและรัฐ 4. บริษัทเกี่ยวกับ 5. กรมขนส่งทางอากาศ 7. สายวิชาการ เช่น นักวิชาการ นักวิจัย อาจารย์ในสาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์